แอปรอหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ดีใจมาก เพื่อนๆใน Socialcam มาใช้บริการที่ร้านเยอะ ก็ ถามใครใครก็เล่นใน Socialcam แล้วก็มองเห็นที่ร้าน อยากให้เพื่อนๆ กดไลค์ให้นิดนึงจะได้มีกำลังใจ พอดี 15,000 ไลค์พี่แจ็คเตรียมอะไรนะ เตรียมเซอร์ไพรส์เพื่อนๆไว้แล้วให้ครบ 15,000 ก่อน อันนี้ไม่ใช่ดารานะคะ ที่คุณเม้นมาบอกว่าพี่ครับ คนไม่หล่อตัดหรือเปล่าครับ ก็นี่ไงคะ
เออ
ทำไมพี่อัดแต่คนหล่อๆนี่พี่จะรีวิวให้ดู
เวลาเช็ดนะคะ เช็ดให้ซับเงา
ขี้เหร่พี่ก็ตัด ใช่ไหมคะ <laughs> นิดนึงก็ไม่ต้องให้นี่มากมาย อุ้ยจอมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมพี่เต้จิ้มกลางนิดนึงอะลูก
ใช่
เห็นไหม วันนี้ลูกค้าตื่นแต่เช้าเยอะนิดนึง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัด Socialcam มากมาย ปกติวันละหลายหลายคลิป แต่ช่วงนี้
ใส่มุ้ง มุ้งจะเป็น
พนักงานเขาลา ก็เดี๋ยวลาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวป่วย บางทีก็ลาออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบ้าง
เฉพาะที่รอย
พนักงานลาออก
เวลาใส่มุ้งไม่เหมือนกัน
แล้วก็
เดียวนะคะ
เราก็ต้องทำงานทุกอย่าง รับโทรศัพท์วิ่งนี่นั่นไม่มีคนอัดคลิปให้ ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่จะพาไปส่องข้างล่างว่าช่างมากันหรือยังเขาทำอะไรกันอยู่ แต่เมื่อเช้าพี่ไปส่องดูแลช่างไบร์ทมาแล้วนะคะ หลังจากที่อาการป่วยเนื่องมาจาก ไม่ใช่เอดส์นะคะ ช่างไบร์ทเนี่ยเป็นโรคที่เขาดื่มน้ำน้อย ช่างไบร์ทดื่มน้ำน้อย แล้วก็ไม่ค่อยดื่มน้ำก็เลยป่วย
น้ำ
แล้วก็ วันนี้หายไปประมาณ 7 วัน มีใบรับรองแพทย์มาด้วย เดี๋ยววันนี้พี่แจ็คจะพาไปส่องช่างไบร์ทว่าเขาเป็นอาการยังไงเขาผอมลงหลายกิโลเลยนะ แต่ไม่ใช่เป็นเอดส์พี่ดูแล้ว มันมีใบเข้ามาใบรับรองแพทย์ เดี๋ยวเราพอสไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน ช่างโอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลายวันแล้วไม่เจอกัน
ใช่วันนี้งานยุ่งมากยุ่งทุกวัน
ยุ่งทั้งวัน
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เห็นแวบๆแวบๆวิ่งไปขโมยขนมพี่แจ็คบนตู้เย็นมาแล้วก็หายแวบไปเลย
<laughs>
ลูกค้าซื้อขนมมา
อร่อยมากเลย
ซื้อมาประมาณ20กว่าห่อขนมอะไรนะเขาเรียกอะไรแถวบ้านโอมเรียกขนมอะไร
ครับ
ที่มีข้าวเหนียวแล้วก็มีวันสังขยาโปะด้านหน้าเขาเรียกอะไรภาษา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยา
อร่อย
ค่ะปัดหน้านิดนึงเนาะพนักงานอยู่ไหนกันนะคะ ก็
วันนี้พี่แจ๊คไม่มีลูกค้าหรอครับ
มีค่ะพอดีให้ลูกค้านั่งหายใจอยู่
อ๋อเหรอ
ค่ะ ปัดหน้าลูกค้าคนหนึ่งลูก
นี่ลูกค้าก็มาจาก Socialcam เหมือนกันนะ
พูดจริง
ใช่
จริงเหรอคะ
จริง
มาสตรอเบอรี่
<laughs> จริงๆลูกค้ามาจาก Socialcam
ลูกค้ารู้จักร้านได้ยังไงคะถามนิดนึง
ถามแล้วเมื่อกี้ลูกค้าบอกเดินผ่าน เห็นรูอะไรแปลกๆเลยเดินขึ้นมา
<laughs> หนูเดินผ่านจริงเหรอ ว้ายตายแล้ว
ตกใจลูกค้าเดินผ่านเพราะปกติไม่ค่อยมีใครจะเห็นหน้าร้าน
เดี๋ยวยุให้เลิกกันเลยนะคะ มาที่นี่เลิกกันหลายคู่แล้วนะคะ เอาช่างโอม present ตัดผมนิดนึงค่ะ ลูกค้าตัดผมกับช่างโอม
นี่ที่แรกลูกค้ามาผมยาวนะ ผมยาวยาวอย่างนี้ แล้วตัดสั้น
ไม่มีเวลาตัดเหรอคะ
เมื่อก่อนแต่งหญิง เมื่อก่อนแต่งหญิง
<laughs> เพิ่งมาเป็นผู้ชายวันนี้เองนะ
ตอนนี้ กลับใจแล้วก็เลยมาบวช
<laughs>
อันนี้ตรงเตรียมบวช
ก็ลูกค้าวันนี้ก็ เขาบอกว่าดูจาก Socialcam มาเยอะมากๆมาตัดผมกันเลย
ใช่
2-3 วันมาไม่ค่อยได้ว่างอัดคลิปเลย
คนทั้งประเทศรู้จักร้านเราว่าพี่แจ็คโพสต์วันละประมาณ100 คลิป
ค่ะช่างไบร์ทอยู่ไหนไม่รู้ช่างไบร์ทนี่ตายหรือยังคะ
ช่างไบไปรับยา
ไปรับยาเป็นไรคะ
ต้าน ยาต้าน
<laughs> ตาลมาทักทายนิดนึงค่ะเร็วๆจะเอาไหมคะ เร็วๆทักทายนิดนึงค่ะ
วันลูกค้าเยอะนั่งกองกันนะ
พอดีฝากอะไรถึงเพื่อนๆชาว Socialcam ไหมเพราะว่าเขาถามหากันเต็มเลยอะค่ะ
อ๋อ พอดีผมป่วยครับไม่สบาย
แต่ไม่ใช่เอดนะคะ
ไม่ใช่
อันนี้พี่แจ็คช่วย confirm อีกทีนึงนะคะมันมีใบรับรองแพทย์มาว่าไม่ใช่เอดนะคะ ค่ะ ก็น้องเขาเป็นอะไรดื่มน้ำน้อย
ใช่เป็นหวัดลงคอ
เป็นหวัดลงคอดื่มน้ำน้อยแล้วก็เอาเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ก็เพื่อนๆชาว Socialcam ถามหาเยอะมากวันนี้หนูรู้ไหมว่า 14,000แล้วนะร้านเราอ่ะ 14,000แล้วคน follow ร้านเรา
อ๋อ
พี่สัญญากับเขาว่าครบ 15,000 เมื่อไหร่ เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้เขานะคะ
ครับ
วันนั้นจะมีโอมมีด้วยไหมคะ
มี
อยู่ดีใช่เปล่า
มีโอมมียูริมีพี่แจ็คนะคะ สัญญากับเขาแล้วนะคะโอเค เดี๋ยววันนั้นเราจะมีเซอร์ไพรส์แต่พี่เตรียมไว้เรียบร้อยละ
จะเต้นใช่ไหม
เตรียมทีมงานไม่ให้เต้นอย่างนั้นหรอกแต่มีโอเค ช่างโอมมีนะสัญญากับเขาก่อนนะคะ
สัญญา
โอเคช่างโอมสัญญาละช่างไบร์ทสัญญาแล้ว
วันนั้นอะไรนะพี่แจ็คที่อัดคลิปน้องน้องที่ร้องเพลงอะชื่ออะไรนะ ที่มาร้องเพลงอะ
น้องที่ร้องเพลงชื่อน้องเกม
ผมชอบ
น้องเกมอายุ18 ปีร้องเพลงเพราะเวอร์
ชอบมากเลยหล่อ
เอาเหรอแต่พี่ชอบในเสียงเพลงเขา
ใช่น่ารัก ไม่ใช่ไม่ได้ชอบเสียง
แต่เซอร์ไพรส์มากๆก็คือว่าน้องเกมชอบเพลงของ ของวงของ Musketeer ชื่อเทนอ่ะ แล้วตอนที่เทนจะมาตัดตอนที่เกมตัดผมอยู่อ่ะ ไอ้นักร้อง
มาบังเอิญมาเจอกันใช่ไหม
ไอ้นักร้องจริงๆของเขาอะที่ร้องเพลงอ่ะมาจริงๆแล้วก็นั่งตัดผม
เหรอ
ไอ้น้องเกมอ่ะอายม้วนเลยนะ พี่ก็อาย
แฟนคลับใช่ไหม
ใช่พี่ก็ตื่นเต้นว่าเอ๊ะทำไมเขามาเจอกันได้ยังไง
ก็เลยตัดผมแม่ง
ไม่ โอเค ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ
จ้า จ้าแล้วเจอกัน
ค่ะ